Home Electric Super Shock Sale ตะลึงไปกับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกที่ Home Pro ผู้รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ภายในบ้าน ได้นำมาลดราคา เพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้า ยิ้มแก้มปริแบบสบายกระเป๋า โดยในงานนี้คุณจะได้พบกับผลิตภัณฑ์จากหลายแบรนด์ชั้นนำที่จัดสรรยกพาเหรดกันมาโชว์ฟังก์ชันสุดล้ำ และสินค้าไฮเทคโนโลยี ซึ่งจะให้คุณได้รับความพึงพอใจถึงที่สุด และภายในงาน Home Pro ยังจัดเตรียมพนักงานที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า มาคอยให้คำปรึกษา พร้อมตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ลูกค้าที่สนใจสามารถมางาน Home Electric Super Shock Sale ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มิถุนายน 2558 ณ ชั้น 1 ลานเซ็นเตอร์คอร์ต ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์